สัตวแพทย์อาสาจส100
แต่ว่าในช่วงนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่เราจะมาติดตามกันนะคะในเรื่องของโครงการสัตวแพทย์อาสาจส100นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันค่ะมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของวิกฤตอาหารสัตว์แพงนะคะที่บอกว่าโอ้ราคาเริ่มแพงมากขึ้นแล้วก็เกษตรกรในภาคอีสานก็คงจะต้องมีการปรับตัวแต่ว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะเป็นยังไงและการปรับตัวจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วาสนาสิริแสนจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในช่วงของโครงการสัตวแพทย์อาสากับจส100ค่ะ สวัสดีอาจารย์วาสนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะนี่เราพูดถึงเรื่องของวิกฤตอาหารแพงเราเรียกว่าเป็นวิกฤตเลยสำหรับอาหารสัตว์แพงเรื่องนี้นี่คงต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่าที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นก่อนนะคะว่า ปัญหาเรื่องของราคาอาหารเนี่ยมันถือว่าเป็นวิกฤตนะคะที่ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของ
ค่ะ
ต้นทุนแล้วก็ราคาของการซื้อขายสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งปัญหาราคาอาหารสัตว์ที่เกิดขึ้นหลักๆอ่ะมันก็มีประเด็นหลายๆประเด็นแต่ว่าขออนุญาตสรุปประเด็นที่สำคัญนะคะประเด็นแรกน่าจะไปเกี่ยวข้องเรื่องของปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฤดูกาลที่มันควรจะเป็นปกติมันก็ไม่เป็นปกติอันนี้มันก็ส่งผลต่อการผลิตพวกผลิตพวก
อืม ค่ะ ค่ะ
ธัญพืชต่างๆหรือว่า พืชผลทางการเกษตรต่างๆมันก็มีผลกระทบต่อ เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะอันนี้เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของสงครามนะคะสงครามที่เราพอจะทราบนะคะสงครามรัสเซียยูเครนนะคะซึ่งสองประเทศนี้ก็จะเป็นประเทศหลักๆที่มีความสำคัญในการส่งออกสินค้าโดยเฉพาะพวกเมล็ดธัญพืชนะคะที่สำคัญของโลกนะคะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พอสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคในเรื่องของการขนส่งการกักตุนราคาสินค้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดการขาดแคลนราคา
อืม
ขาดแคลนอาหารสัตว์ไปทั่วโลกนั่นเองนะคะโดยเฉพาะพวกเมล็ดข้าวโพดนะคะ
ค่ะ อืม
กากถั่วเหลืองที่ประเทศไทยอ่ะจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็
ค่ะ
ทำให้ราคาวัตถุดิบตัวนี้ดีดขึ้นอย่างมากเลยนั่นเองนะคะที่เห็นเด่นชัดนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ ค่ะอย่างข้าวโพดหรือว่ากากถั่วเหลืองที่อาจารย์บอกอันนี้เราต้องนำเข้าหรือเปล่าคะอาจารย์
อย่าง ก็มีส่วนมากก็จะมีการนำเข้าอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ย ก็จะมีการนำเข้าอยู่นะคะซึ่งราคาก็จะแพงซึ่งปกติเนี่ยมัน
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเมื่อก่อนที่จะเกิดวิกฤตนี้เกิดขึ้นเนี่ยราคาข้าวโพดก็ไม่ได้สูงมากนะคะแต่ว่าตอนนี้ราคา10กว่าบาทนะคะน่าจะประมาณ13-14
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บาทนะคะซึ่งแต่ก่อนก็ไม่ถึง10
อืม
บาทด้วยซ้ำนะคะอ้ย่างกากถั่วเหลืองนะตอนนี้นะคะก็ราคาก็
โอ ค่ะ
24 บาทนะคะประมาณ 24-25 บาทนะคะซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรที่พอรู้จักในตอนนี้อย่างเช่นเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมก็มีการล้มเลิกกิจการไปหลายฟาร์มแล้วเช่นเดียว้กันนะแต่ว่าไม่สามารถ
อืม โอ
ที่จะ
พวก
รับมือกับวัตถุดิบที่มันราคาแพงเพิ่มขึ้นได้นั่นเอง
อา พวกนี้มันเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่เราจะต้องเอามาใช้ในการเลี้ยงสัตว์พวกเนี้ยอืม
นะคะ ถือว่าเป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่เป็นต้นทุนโดยเฉพาะในเรื่องของโคนมมันก็จะเป็นต้องได้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพนะคะอย่างเช่นพวก
ค่ะ ค่ะ
กากถั่วเหลืองก็ถือว่าเป็นแหล่งของโปรตีนที่มีคุณภาพ
อืม
นะคะที่เกษตรกรส่วนมากมีการใช้นะคะ
ค่ะ อืม
ขณะนี้ถ้าวัตถุดิบตอนนี้มันดีดเพิ่มมากขึ้นเกษตรกรรับมือไม่ไหวกับราคาที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่ละว่าราคานมเนี่ย
ค่ะ
ที่เกษตรกรขายได้อาจจะไม่ได้ดีดตัวเพิ่มมากขึ้นตามราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะฉะนั้นถ้าเกษตรกรคนไหนที่สายป่านยาวหน่อยก็พอจะอยู่ต่อได้นะคะถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องมีการ
อืม ค่ะ ค่ะ เลิกไปอย่างที่อาจารย์บอก
ล้มเลิกไป
โอ้โฮ
นะคะ
ค่ะอันนี้มันเริ่มเกิดขึ้นที่เราเห็นชัดเจนแล้วมันมีผลกระทบนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะอาจารย์ นานหรือยังอะคะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงที่ มีน่าจะประมาณช่วงต้นปี65นะคะก่อนที่ก็เริ่มมีการปรับตัว
ปีหนึ่งได้ไหมคะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะมีสงครามยูเครนด้วยนิดนึงนะคะแต่พอสงครามยูเครนเกิดขึ้นนี่ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เรื่องของน้ำมันเรื่องของสภาวะก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของโควิดใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่เริ่มมีการผันผวนเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะใช่ๆ
ก็มาเรื่องของสภาพภูมิอากาศรวมทั้งสงครามนะคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนั่นเอง
ค่ะ อืม
นะคะแต่ที่เห็นเด่นชัดตอนนี้คือในเรื่องของสงครามแล้วก็การเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือตั้งแต่ปีช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้วิกฤตนี้ก็ยังคงอยู่
นะคะ ใช่
อา
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เนี่ยส่งผลกระทบกับในทุกประเภทของปศุสัตว์หรือว่าการเลี้ยงเลยหรือเปล่าคะอาจารย์อย่างในพื้นที่ที่อาจารย์บอกว่าเราจะคุยกันในเรื่องของภาคอีสานตอนนี้เนี่ยผลที่เกิดมันมากน้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับปศุสัตว์โดยภาพรวมเนี่ย ส่วนมากแล้วที่เกิดขึ้นอย่างเช่นในถ้าในโคกระบือเนี่ย
ค่ะ
มันก็พอที่จะมีพวกเศษเหลือหรือว่ามีวัตถุดิบทางเลือกที่พอที่จะมาชดเชย
อืม ค่ะ
พวกวัตถุดิบที่มันมีราคาแพงอยู่บ้างแต่ว่าที่ประเด็นหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นพวก
ค่ะ
บริษัทที่เป็นสุกรหรือ พวกไก่เนื้ออะไรเงี้ยซึ่งจะต้อง
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเกษตรกรเขาก็จะซื้อพวกอาหารสัตว์ที่เป็นอาหารสัตว์สำเร็จรูปใช่ไหมคะอย่างเช่นของ
ค่ะ
CP หรือเบทาโกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าพอต้นทุนเขาแพงบริษัทเหล่านี้ก็ต้องปรับดีดราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะซึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เกษตรกรโดยเฉพาะผู้เลี้ยง สุกรหรือว่าสัตว์ปีกเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงนั่นเอง้
โอ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องต่อผู้บริโภคด้วยนะคะจะเห็นว่าราคาสุกรก็จะมีราคาแพงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นต้นเหตุที่หลายคนเนี่ยจะเห็นว่าในภาคของการบริโภคเองว่าราคาเนื้อสัตว์พวกนี้มันคือ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นที่ผู้บริโภคเห็นกันก็อย่างที่อาจารย์เท้าความเล่ามาก็คือตั้งแต่ต้นทางเลยคืออาหารในการเลี้ยงมัน
ใช่ค่ะ
ราคาสูงขึ้นนะคะก็จะส่งผลมาถึงตัวผู้เลี้ยงเองแล้วก็สุดท้ายก็ปลายทางก็ราคาขายมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างที่บอกว่ามันจะมีทดแทนได้อย่างพวกสัตว์ปีกหรือว่าสุกรตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นว่ามันชัดเจนขึ้นเมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่าทางฝั่งของโคพวกนี้มันมีทดแทนได้นี่ทดแทนยังไงอะอาจารย์
อย่างเช่นถ้าในโคกระบือเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์สี่กระเพาะเป็นสัตว์กระเพาะรวมใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถใช้พวกเศษเหลือทางการเกษตรแล้วก็ใช้พวกอย่างเช่นพวกอาจจะเป็นฟางข้าวหรือว่าพวกเศษเหลือทางการเกษตรหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่นพวก โรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังซึ่งภาคอีสานก็พอจะมีโรงงานหลายๆที่อยู่นะคะซึ่งก็จะมีเศษเหลือพวก
อืม
เปลือกผิวมันสำปะหลังหรือกากมันสำปะหลังที่เหลือจากกระบวนการโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็สามารถใช้เป็นแหล่งของโปรตีนแหล่งของพลังงานได้นะคะที่สำคัญสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องแต่ว่าในกระบวนการก่อนการนำมาใช้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพอย่างเช่นอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพด้านของการใช้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในการมาปรับปรุงคุณภาพเบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อหนึ่งละอาจจะมีสารพิษบางอย่างที่มันตกค้างจากกระบวนการผลิตจากโรงงานฉะนั้นในการปรับปรุงคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่นการหมักหรือการเติมพวกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะช่วยเรื่องการลดสารพิษแล้วก็เพิ่มมูลค่า สารอาหารให้กับเศษเหลือเหล่านั้นเหมาะที่จะนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปได้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรของผู้เลี้ยงโคเนื้อโคนมของบ้านเรานะคะที่นิยมใช้กันอยู่นะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ว่าถ้าได้ใส่กับเพาะเดี่ยวหรือพวกสุกรหรือว่าสัตว์ปีกเนี่ยแนวทางการนำใช้อาจจะไม่ได้หลากหลายเหมือนกับในโคกระบือนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะอืมเพราะฉะนั้นอย่างทางเลือกที่อาจารย์บอกว่าในการนำพวกเศษเหลือหรืออะไรพวกนี้จากอุตสาหกรรมมาปรับปรุงคุณภาพต้นทุนพวกนี้ยังไม่แพงเท่ากับการนำเข้าหรืออาหารในรูปแบบเดิมเหรอคะอาจารย์ยังพอที่จะบรรเทาได้ในเรื่องของต้นทุนค่าอาหาร ตรงนี้
ใช่ค่ะยังพอบรรเทาได้ค่ะก็คือเรื่องละเนื่องจากว่าเป็นเศษเหลือใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
เรานำมาจาก โรงงานอุตสาหกรรมมันก็จะมีต้นทุนที่ถูกแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม
อาจจะเพิ่มต้นทุนนิดนึงในเรื่องของการ ใช้เทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาเช่นพวกเชื้อจุลินทรีย์พวกกากน้ำตาล
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยเข้ามาเพิ่มก็อาจจะเพิ่มต้นทุนนิดนึงแต่ว่า บวกลบกบหนี้แล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้สูงเท่ากับ
ยัง
วัตถุดิบที่เรานำเข้านั่นเอง
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการบรรเทาในเรื่องของราคาอาหารสัตว์ที่ค่อนข้างแพงณ
อื
ตอนนี้สำหรับ
ม
เกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนหรือว่าโคเนื้อโคนมทั่วไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างตัวอาหารที่เราเอามาปรับปรุงคุณภาพทดแทนตัวนี้มันจะมีผลกับการเลี้ยงหรือการเติบโตหรือคุณภาพของตัวสัตว์ที่เราเลี้ยงดูไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับวัตถุดิบที่มันเป็นวัตถุดิบหลักๆเลยเช่นพวกกากถั่วเหลืองมันอาจจะ ที่เราพูดอาจจะไม่เท่ากับกากถั่วเหลืองนะคะแต่ว่ามันเนื่องจากว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องหรือโคกระบือเนี่ยเขาก็จะมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะของเขาอ่ะมันก็จะช่วยเรื่องของการ
อ๋อ ค่ะ
ปรับเปลี่ยน สารอาหารเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์สำหรับตัวสัตว์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแต่ว่าเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพระหว่างที่เป็นพวกกากถั่วเหลืองจริงๆ
อืม ค่ะ
กับตัวนี้อาจจะสู้เขาไม่ได้แต่ว่า สำหรับในสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับแหล่งอาหารหลักๆที่เป็นกากถั่วเหลืองอาจจะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืมค่ะทีนี้ก็จะมาถึงตั
นะคะ แต่ ค่ะ
วสัตว์เองหรือว่าสุดท้ายในการที่จะนำมาขายหรืออะไรพวกนี้มันมีผลต่อราคาในสุดท้ายที่จะเอาตัวผลผลิตตรงนี้มาขายไหมคะอาจารย์ถ้าคุณภาพลดลงด้วยการที่ปรับลดต้นทุนในเรื่องของอาหารในการเลี้ยงอะไรลักษณะแบบเนี้ยมีผลเกี่ยวเนื่องกันไหมคะอาจารย์
คุณภาพของเนื้อใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
อันนี้ พอยในเรื่องของสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างโคเนื้อโคขุนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อย่างโคขุนเนี่ย หรือว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยอาจจะไม่มีผลกระทบมาก
อ๋อค่ะ
นะคะเนื่องจากว่า หนึ่งละเราเลี้ยงขุนในระยะเวลาอันสั้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะประมาณ6 เดือนหรือปีหนึ่งหรือ2 ปีแล้วแต่ช่วงอายุของการขุน
อือฮึ
นะคะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วในกระบวนการขุนเนี่ยในการเติมหรือให้อาหารข้นเนี่ยก็จะไม่ได้ก็จะมีสัดส่วนในการให้ที่เหมาะสมอยู่แล้วแล้วก็มีการให้อาหารหยาบที่เป็นฟางข้าวหรือเป็นพวกเศษเหลือโดยปกติอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้น ปลายทางที่ไปสู่เนื้อเนี่ยมันก็จะได้เนื้อที่มีคุณภาพอยู่แต่ว่าระยะเวลาของการขุนหรือระยะเวลาของการที่จะสร้างเนื้อให้มีคุณภาพอย่างเช่นพวกมันแทรกเนี่ยมันก็จะมีช่วงของเขาที่เหมาะสมแล้วก็จะมีการเลือกใช้อาหารที่เหมาะสมตามช่วงของการ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สร้างคุณภาพเนื้อของเขานั่นเอง
ค่ะ
ส่วนปลายทางที่จะได้เนื้อคุณภาพเนี่ยสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยอาจจะไม่มีผลกระทบมากเนื่องจากว่า
อืม
อย่างเช่นในโคขุนก็จะเป็นในเรื่องของ การสร้างเนื้อระยะเวลาอันสั้นๆไม่ได้ใช้เวลานานนั่นเองนะคะสำหรับโคขุนนะคะ
อืม ค่ะอ๋ออันนี้ก็คือช่วยได้คือเราไม่ได้สามารถที่จะเอาไปอาหารเรียกว่าทดแทนตัวนี้เนี่ย100%ยังแบบเป็นคู่ขนานเหรอคะอาจารย์ยังไม่ได้เอาไปทดแทนของเดิมที่พวกข้าวโพดหรือกากถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ได้
ก็จะสามารถทดแทนได้ในระดับหนึ่งเหมือนเป็นคู่ขนานกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
อย่างข้าวโพดเนี่ย จะเป็นแหล่งอาหารข้นสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อนนะคะข้าวโพดเป็นแหล่งอาหารข้นเป็นแหล่งอาหารพลังงานนะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ส่วนกากถั่วเหลืองเป็นแหล่งของโปรตีน
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถเลือกวัตถุดิบทางเลือกที่เป็นเศษเหลือมาเพิ่มเป็นแหล่งพลังงานและเพิ่มโปรตีนโดยที่โคไม่เกิดการขาดแคลน
ค่ะ อือฮึ
นะคะนี่ มันก็สามารถชดเชยในส่วนที่เราต้องเลือกวัตถุดิบราคาแพงมาใช้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
อื ม ค่ะ แล้วในการทำลักษณะแบบนี้เนี่ยในกลุ่มเกษตรกรเองหรือการเลี้ยงตรงนี้มีการทดแทนในลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะอาจารย์
เกษตรกรส่วนมากมีการนำมาใช้เรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
นะคะแต่ข้อจำกัดของเกษตรกร
อืม
เขามีองค์ความรู้
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา
ค่ะ
นะคะสิ่งที่สะท้อนจากที่ได้ไปสัมผัสเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่ารู้แล้วค่ะอาจารย์รู้แล้วค่ะคุณหมอ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีเวลาทำ ส่วนมากเนี่ย
อืม
เขาพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงด้วยการซื้อวัตถุดิบราคาที่อาจจะสูงขึ้นตามที่เขาทำได้แต่ว่าเขาสะดวก
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นมันก็เลยจะมีกลุ่มสหกรณ์
ค่ะ
หรือกลุ่มพ่อค้าคนกลางที่เขาจะมีการนำพวกเศษเหลือเหล่านี้มาปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ไปส่งให้เกษตรกรตามฟาร์มอันนี้เขารับได้ค่ะเกษตรกร
อืม อา ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาจะทำเองไปซื้อกากมันสำปะหลังมาซื้อเปลือกผิวมันสำปะหลังมาแล้วเอามาหมักมาเติมเชื้อนู่นนี่นั่นเนี่ยเกษตรกรส่วนมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่มีเวลาทำ
ทำ อืมค่ะ
แต่ว่าองค์ความรู้ตอนนี้มันเข้าไปสู่เขามานานแล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ลดเวลาในการที่จะทำเนี่ยก็คือยอมซื้อจากพ่อค้าคนกลางก็ยังเป็นทางเลือกที่เกษตรกรยังเลือกอยู่ตรงนี้ถึง
ยังเลือกอยู่ค่ะ
อืมค่ะถึงแม้จะแพงขึ้นกว่าเดิมนะคะ
แพงขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แพงเท่ากับวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าอย่างเช่นพวกกากถั่วเหลืองหรือกากหรือข้าวโพดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อืมในส่วนของการให้ความรู้หรือการทำตรงนี้ทางอาจารย์ได้มีส่วนเข้าไปช่วยดูแลเกษตรกรไหมคะหรือว่าเข้าไป ลงพื้นที่หรือว่าทำอะไรในลักษณะแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ได้มีส่วนลงพื้นที่เรื่อยๆอะค่ะอย่างเช่นไปเรื่องของการให้ความรู้เรื่องอบรมเกษตรกรเกี่ยวกับการทำอาหาร
อืม ค่ะ
นะคะอย่างเช่นอาหารที่มี
ค่ะ
ตามท้องถิ่นตามช่วงฤดูกาลนะคะอย่างเช่นถ้าช่วงนี้
อืม
มีพวกกาก มี ต้นข้าวโพด
ค่ะ
ส่วนมากเกษตรกรแถวภาคอีสานก็จะมีการปลูกข้าวโพดใช่ไหมล่ะคะก็จะมีเหลือพวกฝักหรือพวกต้นที่เขาเก็บฝักไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ จะไปแนะนำให้เกษตรกรเขา ผลิตอาหารนะคะโดยใช้วัตถุดิบที่เขามีในท้องถิ่น นะคะหรืออาจจะมีการใช้บางคนมีการปลูกสวนกล้วยนะคะหลังจากที่เก็บ
อืม ค่ะ
กล้วยไปแล้วก็จะเหลือต้นเขาก็จะแนะนำให้เอามาผลิตเป็นอาหารสำหรับโค
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ล่าสุดเนี่ยก็ได้รับโครงการของรัฐบาลที่เป็นโครงการ U2T อะค่ะก็ได้มีส่วนเข้าไปพาเกษตรกรทำแล้วก็
ค่ะ
ผลิตอาหารเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะซึ่งมีส่วนผสมของอาหารข้นและอาหารหยาบรวมกัน
ค่ะ
ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นอาหารผสมสูตรรวมหรืออาหารทีมอาร์นะคะอันนี้ก็
อืม
เป็นการนำเศษเหลือแล้วก็วัตถุดิบที่มีในชุมชนของเขามา
ค่ะ
ผลิตแล้วก็หมักเติมเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปแล้วก็ทำให้เกษตรกรก็สามารถขายได้นะตอนนี้นะคะตอนนี้ก็มีขายสำหรับเกษตรกร
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เข้าไปลงพื้นที่ในการช่วยนะคะ
อ๋อ
นอกเหนือจากนี้ก็จะลงไปช่วยในเรื่องของการ อบรมให้ความรู้
ค่ะ
ลงมือทำแล้วก็ อาจจะมีการให้เด็กๆลงไปเก็บเคสมาแล้วก็เอาเคสมา discussion แล้วก็เอา
อืม
ข้อมูลนี้ไปคืนให้กับเกษตรกรอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะในการใช้พืชพวกนี้ที่เข้ามาทดแทนน่ะค่ะอาจารย์ในเรื่องของฤดูกาลอะไรตรงนี้จะมีผลไหมคะหรือมันสามารถที่ทำได้ในลักษณะแบบนี้กากอุตสาหกรรมหรืออะไรพวกนี้ทำได้ตลอดปีเลย
อย่างเช่นพวกเศษเหลือทางการเกษตรที่มันเป็น กากมันสำปะหลังหรือเปลือกผิวมันสำปะหลังเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
มีโรงงานที่เขารับซื้อพวกมันสำปะหลังจากเกษตรกรอยู่ตลอดทั้งปีอ่ะ ฉะนั้นมันก็เลย เหมือนมีเศษเหลือเหล่านี้อยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าบางช่วงฤดูกาลที่มัน
อืมค่ะ
หัวมันยังไม่ออกหรือหัวมันออกช้าราคาพวกเศษเหลือก็จะดีดขึ้นมาหน่อย
ค่ะ อ๋อ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่พวกมันสำปะหลังออกมาเยอะหน่อยนะคะมีวัตถุดิบป้อนโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้นเศษเหลือก็จะออกมามากอันนี้เกษตรกรก็จะได้ต้นทุนในเรื่องของนำเศษเหลือเนี่ยมาใช้เป็นอาหารสัตว์ก็จะราคาต่ำลงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมในการพัฒนาหรือว่าอย่างงานวิจัยการค้นคว้าอะไรในลักษณะแบบนี้ในเรื่องของอาหารสัตว์น่ะค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยในระยะยาวมันจะสามารถทดแทนการนำเข้าได้ไหมคะอาจารย์
ในมุมมองในด้านของอาหารสัตว์นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นว่าทำไมต้องพูดสัตว์เคี้ยวเอื้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องนี่มันจะมีแนวทางหรือช่องทางในการนำใช้อาหาร ที่มันหลากหลายและมีประสิทธิภาพมากกว่าในสัตว์กระเพาะเดี่ยวหรือพวก
อืม
สุกรหรือว่าสัตว์ปีกนั่นเองนะคะ
สุกร ค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะคะ ในเรื่องของงานวิจัยเขาก็จะมีการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ในการปรับปรุงคุณภาพนะคะหรือแม้แต่การนำเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในท้องวัวจริงๆอ่ะออกมาศึกษา
ค่ะ อืม
นะคะที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
nutrigenomic เป็น
ค่ะ
เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านนั้นในการปรับปรุงคุณภาพอาหารสัตว์
อืม
มันจะเป็นเทรนด์นี้ค่อนข้างนานอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ ก็เลยมองว่าถ้าเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยเพราะเศษเหลือทางการเกษตรมันมีมากมายหลากหลายอย่าง
ค่ะอืม
นะคะฉะนั้นในการนำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพเนี่ย มันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คิดว่าเหมาะสม
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเชิงของงานวิจัยอ่ะมันก็ มีการพัฒนาตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เรื่องของ
ค่ะ
พันธุกรรมหรือพวกโมเลกุลาโมเลกุลของจุลินทรีย์ที่จะมาปรับปรุงคุณภาพอาหารสัตว์ต่อไป
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ในเรื่องงานวิจัยแล้วก็งานปรับปรุงคุณภาพท
ค่ะ ค่ะ
ี่คาดว่าน่าจะ
อืม
เป็นไปได้เรื่อยๆอยู่อะค่ะ
ค่ะก็ยังมีแนวทางที่เรียกว่าพอที่จะเป็นหนทางหนึ่งในการที่จะบรรเทากับสิ่งที่เราต้องประสบพบเจออย่างที่เราบอกว่ามันคือวิกฤตละในเรื่องของอาหารสัตว์แพงแล้วก็ด้วยความที่ห่วงโซ่ต่างๆเนี่ยก็คือปลายทางเนี่ยผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินซื้อในการบริโภคที่เป็นราคาแพงไปด้วยนะคะก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลตรงนี้
ใช่ค่ะ อ๋อด้วยความยินดีเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสวัส ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100